เจริญพร เอฟ ซี ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีเนาะลาวไล่วันเฮานั่นล่ะ มื้อนี้ กะเข้าสองลาวอยู่นะพี่น้องเนาะได้สองลาวอยู่แต่ว่าสามเด้งพุ่นนี่พี่น้อง ลาวเฉพาะกิจ ลาวเฉพาะกิจนี่ก็ ใช่ละที่ใส่ละอัน ลาวเฉพาะกิจ มันบ่มีลาว ลาวสามัคคีเนาะ อันนี้มันเป็นของฮานอยดอกบ่ได้แท้เนาะพี่ของลาวอยู่พี่อืม ผิดแล้วจับขึ้นมาผิดกระดาษขึ้นผิดพี่น้อง ลาวสามัคคี ได้สอง ได้สองลาวได้สองเด้งพี่น้องเอ้ยได้ศูนย์หนึ่งกับแปดสองเนาะ วิ่งลูดแปดกับหนึ่งเด้พี่น้อง เข้าศูนย์หนึ่งเข้าแปดสองนะพี่น้อง ลาว วี ไอ พี รับ ลาว สามัคคี วี ไอ พี ได้เข้าสาม ได้หกสามพี่น้อง ลาวสตาร์ รับคือเก่า อยู่หลักร้อยอยู่หลักร้อยเจ็ดอยู่หลักร้อยบ่เข้าถือว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะได้สองลาว เข้าสองลาวแต่มีสามเด้งเนาะพี่น้องเนาะก็ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะผ่านอยู่ ก็บ่ถึงกับว่าบ่ได้หยัง ได้นิดๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะผ่านไปได้อยู่ มื้อ วันที่สองนี่ วันนี้มาเบิ่งวันที่สามก็ดึกดึกดึกแล้วแน่แล้วล่ะแต่ว่าหังสิได้ จัดทำให้มันแล้วมื้ออื่นมัน สิได้มี ของลาวนำของรัฐบาลนำมันก็เลยสิได้ จังหวะมันสิบ่เหมาะสมมันแม่พี่น้องมันสิ บ่ได้ช่วงจังหวะว่า ได้ทำคลิปตอนใดตอนใดแม่นบ่ คันยังคาอยู่สองอันมันก็เลยสิได้ทำคลิปบ่หมด จัดให้เบิ่งบ่หมดนะหาจังหวะยาก กะ มื้อนี้ก็เลยปล่อยลาวสามัคคีก่อนวัน วันที่สองเด้อพี่พี่น้องเด้อมื้อนี้ของวันที่สอง ปล่อยเลย พอดีรวบรวมแล้ว คำนวณเสร็จก็ปล่อยเลย ว่าทันถึงเที่ยงคืนดอกห้าทุ่มน้อยๆ พอรวบรวมจบแล้วก็ คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเลยบ่รอแล้ว มื้อเช้าก็เห็นกันนะพี่น้องนะก็ได้เบิ่งแล้วมื้อเช้าแกงมาก็เห็นพอดี เอา ไปเข้ามาแล้วก็ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามลาวอยู่ลาวก็ไปดีอยู่ดีลาว สามัคคีก็ได้ไปดีไปดี ไปดีเดินดีเดินดีไปได้อ่ะ เล่าสามัคคี เปิดก้อนหมู เล่าสามัคคี เปิดปากกากันปากกาขึ้นแน่นทำไมเนี่ย เล่าสามัคคี จับคู่เลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจับคู่ สามสี่ สามสี่หกเจ็ด หกเจ็ดแมวก็มานอนเป็นหมู่ เห็นแต่ขาแสกแหลกอยู่นี่แมวก็บ่หนีไปไสดิ หกเจ็ด สามเก้า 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 สามแปด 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 สามศูนย์ สามศูนย์ วิ่ง มีหาคู่หนึ่งสองสามสี่หาหาคู่พี่น้องว่าหลายว่าหลาย วิ่ง สามสี่ เขามาเบิ่งกันหลุดๆน้ำจ่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ของปูส่วนมากก็สิเขาหลุดแน่เขาเขาหลุดแล้วส่วนมากสิเขาหลุดหลายก็ หลายก็จ่อแต่จ่อก็มา จ่อก็บงเบาๆไปก็ได้ดอกหลุดนี่จัดหนักโลด หลุดจัดหนักเลยหลุด จัดลาดเลย กลมสามสี่ ร่องสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอาเคย อยู่เล่าวใดหมองใด ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ เก้าหก เก้าหก สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่แล้วก็หกห้า หกห้า หกแปด หกแปด วิ่ง วิ่ง เก้าหก เก้าหก วิ่งเก้าหก กลมเด่นเก้าหก ล่องหกห้า ล่องหกห้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว สามัคคี มัก คี วี ไอ พี เฮ้ย จับเขาไปคนโตแล้วเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย หลงแล้วเอ้าปัญญากะยามันดอก ปัดไปกับตัวเก่า จับคู่ จับคู่ แปดห้า แปดห้า สี่เก้า สี่เก้า สี่เก้าสามแปด สามแปด สามแปด เก้าศูนย์ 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 เก้าสอง เก้าสอง วิ่ง วิ่ง แปดห้า วิ่งแปดห้า เลขห้าก็ได้ ข้อหักหัก <laughs> จักสิฟ้าวไปหยังดอกเนาะเขียนหนังสือนี่ก็ได้เขียนเลขก็ได้หลวงพ่อก็ได้ ปู่ก็จักสิฟ้าวไปหยังกระดอกกระเดียเอา กลมเด่น แปดห้าล่อง สามแปด ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดศูนย์ สี่ห้า สี่ห้า แปดหก แปดหก แปดหกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดห้า แปดห้า เก้าห้า วิ่ง วิ่ง เก้าห้า เข้าหาวิ่ง เก้าห้า โอ้ย บ่แม่นไหมพี่น้องตัวนี้ผิดเด้อ วิ่งผิดวิ่งผิดมาวิ่งใหม่ โอ้ยเขียนผิดไปแล้วล่ะ ผิดตัวนี้ผิดผิดผิดเอาไหมเอาไหม ยังกวางอยู่ดอก วิ่งเอาลงมานี้ ตัวนั้นก็ว่าแมนวิ่งลงนี้ โอ้ยโอ้ย วิ่งไปตัวทิพตัวแดนแล้วนี่บ้านี้ วิ่ง เจ็ดศูนย์ โอ้ยเนาะ งงกันใหญ่เลย เอฟ ซี ก็ได้ <laughs> ปูน่ะงง เอฟ ซี บ่งงดอก เจ็ดศูนย์วิ่งเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนใหม่ นี่จังแมนมาหนึ่ง ไปกันใหญ่แล้ว เด็กบ่บ่ทันได้นอน ง่วงนอนบ่ อยากจำวัดบ่ อ้าวอืม แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อ เด็กแล้ว อืม ลาวสามัคคี วันที่สามมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะวันที่สองก็ได้สองน้อยก็ได้สองลาวอยู่ดอกเทิงหลงลาวเบาลาวเบาน้อยอยู่นี่ ได้สองลาวอยู่ได้แต่สามเด้งพี่น้อง ลาวสามัคคีเอาแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์นำแน่หนึ่งคน ตอนหนึ่งไลค์เด้อพี่น้องเด้อ พอได้ไลค์สูงๆเนี่ยพอได้ เปิดสร้างรายได้เต็มๆคือเพิ่นแน่นอนพี่น้องเนาะพอได้ค่าสมุดปากกา บ่ทันได้หยังดอก ได้ค่าสมุดปากกาก็เป็น เอฟ ซี แล้วส่งมาให้จังได้ สร้างรายได้บ่ทันได้ บ่ทันได้ถึง เอา เข้ามาเบิ่งเด้อผู้ใดมาก็บอกหมู่บอกพวกมาเบิ่งนำกัน หลายๆคนเข้ามาเบิ่งหลายๆ กดไลค์ให้หลายๆ ลาวสามัคคีมื้อนี้วันมื้ออื่นวันที่สาม ที่สองผ่านไปแล้วได้สองลาว วันที่สามมื้ออื่นจับคู่ให้ก็มี สามสี่หกเจ็ด สามเก้าสามแปด สามศูนย์วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ร่องสามแปด ลาว วี ไอ พี จับคู่เก้าหก สี่หนึ่งเก้าสี่ หกห้าหกแปดวิ่งเก้าหก กลมเด่นเก้าหก ร่องหกห้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่แปดห้า สี่เก้าสามแปดเก้าศูนย์เก้าสอง วิ่ง แปดห้ากลมเด่นแปดห้าร่องสามแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่เจ็ดศูนย์ สี่แปดสี่ห้าแปดหก เก้าเจ็ดแปดห้าเก้าห้า วิ่ง เจ็ดศูนย์พี่น้อง ลงเขียนลงเทียหนึ่งล่ะ กลมเด่นเจ็ดศูนย์ล่องเก้าเจ็ด อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ จะได้โศกๆมันๆกันมื้ออื่นผู้ติดตาม เลิกการเลิกงานมาแล้วก็มานั่งลุ้นกันเนาะฮอดสี่ทุ่ม ของเราสามัคคีมื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้สองแต่เป็นได้สามเด้ง มื้อวานนี่จังได้หลายเตรียมมัดเลยเต็มมับเลยหมู่บ้านนี่ รวยกันคักอยู่ดอกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไปเข้ามาแล้วกะ มาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อบอกต่อๆกันไปให้กำลังใจปู ยอดไลค์ก็หนึ่งไลค์ก็คือ กำลังใจนั่นแหละยอดไลค์ยอดแชร์ มื้อนี้ก็เด็กสมพ่อสมมาพ่อควรแล้วเนาะให้ เอฟ ซี ทุกกูทุกคน นอนรับฝันดีเด้อสุขๆมันๆมื้ออื่น ลำลำเรื่อยๆกัน <coughs> เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี